<coughs> ก็ กลับมาอีกครั้งกับโปร Special Font ครับ <coughs> ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนาน <coughs> ได้ยินเนาะได้ยินเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะ test ฟังก์ชัน ที่ผม เพิ่งจะอัพมานะเพราะไม่ได้อัพนาน เข้าเกมเลย กดเปิดปิดเมนู F5 นะครับ ก็ เดี๋ยวนะ อันนี้จะเป็นรถดีดนะ เดี๋ยวดูก่อนมันติดหรือเปล่า แบบจะไม่บั๊กแล้วนะ แบบ ยิงตรงทุกจุดอ่ะ ไม่แบบเปิ่นแล้วนะ แก้มาแล้วแบบไม่เปิ่นแล้ว เล่นได้แบบชิวๆเลย
Headshot. Headshot. Headshot.
ก็อันนี้จะเป็นชักไวนะ ชักไวแบบ ถ้าเราไม่มีไอเทมมันก็จะชักไวปะ
Double kill.
ก็อันนี้จะเป็นยิงรัวนะ เปิดคู่กับอันนี้เลย อุ้ย ก็ประมาณนี้ อันนี้จะเป็นยิงแรงนะ เอาปรับแบบ อันละตัวบอกเลย <laughs> โกงไป ส่วนตัวผมก็จะเปิดแค่นี้นะครับ ถ้าผมจะไปเล่นซิงเกิลให้ดู ผมจะเปิดประมาณนี้ แล้วก็อันนี้เป้าเนาะ ก็จะมีแบบนี้ แล้วก็ เลือกได้นะ แล้วแต่คนชอบเลย ผมมันแหลก แล้วก็ ประมาณนี้พอ อันนี้ เคจัมไม่รู้ว่าได้หรือเปล่านะ ได้นะ ได้กับผีดิ <laughs> ก็ปิดไปก่อน อันนี้ กระโดด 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 ไม่มีประโยชน์อะไรหรอกครับ เพื่อ ควยติดไอ้เหี้ย ก็ประมาณนี้แหละครับเนี่ย พวกนี้ก็อันนี้การโหวตนะ แล้วแบบเราเปิดสุด หัวตรงหัวโต ก็ยิงเป็นลูกทรงลูกซองไหนวะ เอ้ย กูน่าขึ้นมาเลย
คืนนี้ไม่มีเธออยู่คืนนี้ไม่มีเธอให้กอดเลย
ต้องเปิดรอยดินนะ ยิงไม่โดน
ฉันยังคงฝันละเมออยู่ยังฝันว่ามีเธอ
ช่างมันครับ เอาไปเกียนกันดีกว่า
ข้างกัน ที่ชายทะเลเราเต้นกันท่ามกลางหมู่ดาว เที่ยวไปทุกที่ก็ตามประสาของหนุ่มสาวแท้จริงตัวเราน่ะไกล แต่ใจอยู่ใกล้นิดเดียว คอยคอยไป ช้าช้า เธอไม่ต้องรีบมา แต่ว่าฉันเองจะรีบไป
เอาไว้แค่นี้ดีกว่าครับ
เธอเหมือนกับแส
ก็
งไฟ
ฟังก์ชันก็ประมาณนี้แหละ
ที่ไม่เคยจะดับ
ก็
แสนไกล
ผมขายเป็นแพทเนาะ แพทละ250 แล้วก็ถ้าอยากได้เป็นถาวรก็ต้องสมัคร VIP นะ 450 บาท ก็ประมาณนี้แหละครับ ก็สวัสดีครับ